วันนี้พลอยมีคำถามค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าน้ำแร่ กับน้ำธรรมดาที่เราดื่มกันอยู่ทุกวัน แตกต่างกันยังไง บางคนอาจคิดว่ามันก็คือน้ำเปล่าเหมือนกัน ดื่มอะไรก็ได้ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยค่ะ การเลือกดื่มน้ำแร่มีประโยชน์กว่าที่คุณคิดไว้มาก มาดูกันค่ะว่าทำไมเราถึงควรหันมาดื่มน้ำแร่กัน 1. มีแร่ธาตุจำเป็น น้ำแร่มาจากแหล่งธรรมชาติใต้ดินที่สะอาดและบริสุทธิ์ ทำให้มีแร่ธาตุต่างๆ ที่ร่างกายต้องการอยู่เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมที่ทำให้สมองและกล้ามเนื้อทำงานได้ดี หรือแคลเซียมที่ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ประโยชน์ข้อที่ 2 ของน้ำแร่นะคะ ก็คือช่วยรักษาสมดุลในร่างกาย การที่เรากินอาหารแปรรูปหรือมีวิถีชีวิตที่เร่งรีบ อาจทำให้ร่างกายของเรามีค่า pH ที่เป็นกรดได้ง่าย การดื่มน้ำแร่ที่มีความเป็นด่างเล็กน้อย จะช่วยรักษาสมดุลในร่างกาย ทำให้เรารู้สึกสดชื่นและสุขภาพดีขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ หลายคนอาจจะชอบค่ะ เพราะน้ำแร่จะทำให้ผิวคุณดูเปล่งปลั่ง แร่ธาตุต่างๆ ในน้ำแร่ไม่ได้จะบำรุงแต่ภายในอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูชุ่มชื้น เปล่งปลั่ง และสดใสจากภายในสู่ภายนอกด้วยค่ะ และข้อที่ 4 น้ำแร่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือการทำงานหนักในแต่ละวัน การดื่มน้ำแร่จะช่วยทดแทนแร่ธาตุที่เสียไปกับเหงื่อ ทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และคุณจะรู้สึกมีพลังมากกว่าเดิม เห็นไหมคะทุกคน น้ำแร่ไม่ได้เป็นแค่น้ำเปล่าธรรมดา แต่มันคือการเติมสิ่งดีๆ ให้แก่ร่างกายนะคะ จากภายในสู่ภายนอก และเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะคะ กับสุขภาพในระยะยาว พลอยอยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ ลองเปลี่ยนมาดื่มน้ำแร่เป็นประจำทุกวัน แล้วจะรู้เลยว่าร่างกายของคุณรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆ